ลกอะ
inbox เหรอ
จูบอะไรนะโจรปล้นจูบเจ๊เหรอ โจรปล้นจูบเจ๊นะ ของใครอ่ะนี่เหรอ
ร้องยังไง
หูเคยร้องอยู่ ไหนอ่ะไปไงต่อ ไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะครับ โจรปล้นจู
ร้องไงวะเจ๊จำไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ เคยฟังปะเคยร้องเลย
จำไม่ได้แล้วดิ หนูหนูหนูขึ้นปะ
นี่หรือคือโจร
อ๋อ
ที่คอยปล้นจูบหญิง ไม่จริงสาบานก็ได้ไม่เคย ไม่เคยจริงนะไม่เคย นี่หรือคือโจรที่คอยปล้นจูบหญิง
ไม่จริง สาบานก็ได้ไม่เคย ไม่เคยจริงนะ
ไม่เคยสักนิด
ไม่เคย
อ๋อนิดนิดไม่เคยเพราะเคยมามากมาย
ผมจูบไม่เป็นเห็นจะผิดตัว ผู้หญิงผมกลัว ไม่เคยกล้ำกลาย
โทษทีจะเชื่อและที่จะชมเล่นลมของผู้ชายชะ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 
ให้ตายสิเอาคุณจริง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  ปล่อยฉันลงทุนทด
ทดลองให้คนจูบเรา
ไม่เอาไม่เอาผมกลัวจันเจ้าแอบดู
อ๋อ
ตอนนี้ผู้ชายผู้หญิงสลับกันมั่วไปแล้ว
โคตรแรดอะ นกเขาไพร้องไงวะ นี่หรือคือชายงูหญิงกว่าควายไทยนา
ไอ้บ้า มาว่าผมโง่ชมตรู
ไม่เชื่อถามท่านผู้ดู โง่จริงไหมคะโง่จ้ะ
เห็นไหมล่ะเร็วดิท่านช่วยตอบมาเออแน่ถามเองแล้วก็ตอบเองคงไม่เต็มเต็งผมหรือคุณบ้า
เขา เขาอะ ฉันคุยกับคุณเหมือนคุยกับตอไม่ขอควรพูดจา ลาลาลาที
หรือเขาให้ท่าเราเอ๊ะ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 
เพิ่งจะมามีเขา
ชาวงำเงินมาตอนจบนี่
ตอนอด นี่
ดูสิ หรือไม่ได้กินไข่แดง
พี่ อ๋อหนูจำเพลงนี้ได้แล้ว
เออ
จำไม่ค่อยได้ว่ะ นี่หรือคือชายโง่ยิ่งกว่าควายไถนา
ใหญ่บ้า มาว่าผมโง่โฉมตรู
โอ้ย ไม่เชื่อท่านท่านผู้ดูโง่จริงไหมคะโง่จ้ะ
ท่านผู้ฟัง ตอบมาเออแน่ถามเองแล้วก็ตอบเอง
เขา อ่ะ
ผมไม่เต็มเต็งผมหรือคุณบ้า
ฉันคุยกับคุณเหมือนคุยกับตอไม่ขอควรพูดจาลาลาลาที
หรือเขาให้ท่าเราเอ๊ะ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  เพิ่งจะมามีเช่าเมื่อตอนที่ตอนจบนี้ดูสิ
จะมามีเช้า อ๋อพี่ร้องเนี่ยหรอ
ดูสิเลยไม่ได้กินไข่แดง
ขำว่ะ ตลกอ่ะ